เกษตรกรส่วนใหญ่มักปลูกพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งทำให้มีความเสี่ยงในเรื่องของการประสบภัยธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งราคาปัจจัยการผลิตที่สูงขึ้น และราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำลง เกษตรกรบางพื้นที่จึงมีการปรับเปลี่ยนการปลูกพืชให้มีความหลากหลายมากขึ้นตามฤดูกาล อย่างเช่น หมู่ที่ 2 ตำบลเขาวง อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ส่วนใหญ่มีพื้นที่การเกษตรเป็นพืชไร่ โดยเกษตรกรปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นพืชหลัก นอกจากนี้เกษตรกรยังมีการเพาะปลูกพืชผักเป็นรายได้เสริมหลังจากฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยพืชผักที่นิยมเพาะปลูก เช่น คะน้า กระเพรา กวางตุ้ง หอมแดง เป็นต้น เนื่องจากเป็นพืชผักที่ตลาดต้องการและสร้างรายได้ดี การเพาะปลูกส่วนใหญ่จะเริ่มในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม และจะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งการเพาะปลูกพืชผักในช่วงฤดูแล้งนั้น ต้องมีแหล่งน้ำที่เพียงพอ โดยเกษตรกรจะมีการให้น้ำด้วยระบบสปริงเกอร์ที่ได้จากการสูบจากบ่อน้ำบาดาล การจำหน่ายผลผลิตนั้น เมื่อเกษตรกรทำการเก็บเกี่ยวพืชผัก ก็จะติดต่อพ่อค้าคนกลางให้มารับผลผลิตที่แปลง ซึ่งก็จะได้รับราคาแตกต่างกันไปตามคุณภาพของพืชผักที่เก็บเกี่ยว และช่วงฤดูกาลของตลาด